สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีกรกฎประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างที่เราทราบมาแล้วก็เจอกันมานะคะ วิกฤตการณ์ของโควิดในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาทุกๆท่านนะคะ ก็จะเจอปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงาน หรือแม้แต่เรื่องภายในครอบครัว ดังนั้นนะคะ ทุกท่านก็คงอยากจะทราบว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ในคลิปนี้นะคะ จิราก็จะนำดวงดาวใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัสดาวมฤตยูและดาวพระราหูเข้ามาในการ พยากรณ์ เพราะว่าดวงดาวต่างๆเหล่านี้นะคะ มีอิทธิพลต่อคนเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่ราศีไหนเขาใช้ระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆก็มักจะกินเวลาที่ยาวนาน ถ้าดาวดวงนั้นนะคะ ให้คุณก็ให้คุณนาน ถ้าให้โทษก็ให้โทษนาน เห็นไหมคะ จะมีผลต่อทุกๆท่านเลยนะคะ ส่วนดาวดวงเล็กๆนะคะ อย่างเช่นดาวการเงินของชาวราศีกรกฎดาวเกี่ยวกับสังคม หรือดาวเกี่ยวกับโชคลาภจิราจะไม่ได้เอามาพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เพราะดวงดาวต่างๆเหล่านี้มีเกณฑ์การโคจรเปลี่ยนแปลงราศีภายในหนึ่งเดือนเขาก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงประมาณเดือนธันวาคม จิราก็จะทำนะคะ คลิปเกี่ยวกับรายเดือนให้กับทั้งหมด สิบสอง ราศีเลยนะคะ ก็จะดูไปตั้งแต่มกราคมกุมภาเป็นต้นไปค่ะ แต่ตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะรู้เกี่ยวกับดวงของท่านในปี หกสิบห้า นั้นเป็นเช่นไรนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางในการที่จะนำมาปฏิบัติ แล้วก็เป็นแนวทางในการที่จะเดินต่อไปนะคะ ในอนาคตนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎตรงจุดนี้นะคะที่เด่นมากนะคะ ก็คือมีดาวพระเสาร์เนี่ยค่ะ มาเล็งลัคนาหรือดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ อยู่ในภพของคู่ครอง เขาเข้ามาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปี หกสาม แล้วก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมปี หกสิบหก ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลา สอง ปีครึ่งนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็จะมีความทุกข์ ความวิตกกังวล ความเหนื่อยหน่าย และก็ทุกข์ระทมขมขื่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้เข้ามาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ท่านใดนะคะที่ยังไม่มีคู่ก็จะมีเกณฑ์ได้คู่ณช่วงระยะเวลาที่จิรากล่าวมานะคะ เพราะว่าดาวดวงนี้คือดาวเนื้อคู่ของชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เอ่อจะเป็นคนสวยน่ารักนะคะ บางท่านก็หล่อ แต่คู่ครองมักจะไม่ค่อยสวยนะคะไม่ค่อยหล่อนะคะส่วนมากคู่ครองก็จะมีลักษณะเป็นคนสูงนะคะมือไม้ยาวกระดูกยาวอาจจะเดินหลังโก่งนิดๆนะคะแล้วเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่ค่อยยิ้มเป็นคนค่อนข้างขรึมแล้วก็ขี้ระแวงขี้สงสัยขี้หึงอะไรทำนองนี้ค่ะและเป็นคนชอบสันโดษนะคะอันนี้คือเป็นการพยากรณ์โดยรวมๆนะคะแต่ดวงของท่านผู้ชมหรือคู่ครองของท่านผู้ชมอาจจะมีดาวดวงอื่นที่มาสัมพันธ์กับดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแต่จะพูดโดยรวมๆจะเป็นลักษณะเช่นนี้ค่ะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เมื่อมาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีหมายความว่าคู่ครองนะคะก็จะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นสมมติเขาทำงานเขาก็จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนั่นเองค่ะหรือเขามีธุรกิจการงานธุรกิจการงานของเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มั่นคงนั่นเองนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะมีความทุกข์นะคะบางท่านนะคะเมื่อดาวพระเสาร์เข้ามาก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกกันก็เป็นไปได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านผู้ชมแต่ละท่านด้วยค่ะจีราสมมุตินะคะว่าบังเอิญนะคะดวงของท่านใดท่านหนึ่งมีดาวพระจันทร์อยู่ตรงจุดนี้ดาวเสาร์มาทับก็มีเกณฑ์การแยกกันอยู่เช่นเดียวกันนะคะอะไรทำนองนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านผู้ชมด้วยนะคะแต่ถ้าท่านในโสดนะคะนี่แหละค่ะคู่ครองของท่านมาแล้วนะคะก็ลองมองมองดูนะคะในช่วงระยะเวลาสองปีครึ่งนี้ค่ะ ในช่วงต้นต้นปีนะคะก็คือตั้งแต่มีนาคมนะคะปีหกสี่ยาวมาจนถึงเดือนกันยายนปีหกสี่เช่นเดียวกันนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะอยู่ในเรือนมรณะของชาวราศีกรกฎ ดาวดวงนี้ก็หมายถึงนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสิ่งดีงามสิ่งประสบความสำเร็จนะคะเขามีความหมายถึงสองเรือนหรือตรงนี้หมายถึงญาติผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาต้นต้นปีนะคะก็คือตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นมาจนถึงเดือนกันยายนนั้นนะคะบางท่านนะคะญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางท่านอาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ไปเลยก็มีเช่นเดียวกันนะคะและก็ในขณะเดียวกันนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละนำมาซึ่งเป็น อุปสรรคในช่วงของระยะเวลาดังกล่าวนั้นเช่นเดียวกันค่ะแต่พอมาถึงเดือนตุลาคมนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็โคจรเข้ามาอยู่ในภพของคู่ครองของชาวราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆนั้นชาวราศีกรกฎนะคะบางท่านนะคะถ้า มีคนที่เข้ามาคุยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วแล้วดวงสองท่านนะสมพงษ์กันช่วงระยะเวลาเดือนตุลาคมนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจแต่งงานกันก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และก็หลังจากวันวันที่เก้าพฤศจิกายนปีหกสี่เป็นต้นไปเลยนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่แปดเมษายนปีหกห้าเพราะฉะนั้นในช่วงระยะ ต้นปีหกสี่มาจนถึงเดือนกันยาและช่วงของเดือนพฤศจิกาไปจนถึงเดือนเมษาปีหกห้านั้นชาวราศีกรกฎต้องให้ระมัดระวังนะคะบางครั้งนะคะท่านทำงานกับใครก็แล้วแต่หรือท่านจะมีธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะคะอาจจะให้โทษท่านหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ให้การสนับสนุนหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ให้ความรักความเอ็นดูท่านก็เป็นไปได้นะคะตรงจุดนี้ท่านก็จะต้องแก้โดยการที่ว่าเข้าไปหาเขาเข้าไปพูดคุยกับเขาบ่อยๆค่ะเขาไม่รักเขาไม่ชอบไม่เป็นไรมันอยู่ที่เรานะคะเราเป็นผู้น้อยก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมือไหว้มีของติดไม้ติดมือไปหาบ่อยๆนะคะก็เป็นจุดที่แก้ที่ดีจุดหนึ่งพอสมควรนะคะ แต่ดาวดวงนี้นะคะหลังจากวันที่แปดเมษายนปีหกห้าดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะจะโคจรเข้ามาอยู่ในภพประสบความสำเร็จภพเกี่ยวกับชื่อเสียงภพเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือภพเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะเป็นเกษตราธิบดีสิบสองปีนะคะเขาถึงจะมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแต่อย่าลืมนะคะชาวราศีกรกฎดาวพระพฤหัสดวงนี้มีความหมายถึงอริและก็ประสบความสำเร็จก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวกับตรงจุดนี้จะต้องมีอุปสรรคก่อนค่ะถึงนำมาซึ่งความสำเร็จของท่านนะคะเพราะฉะนั้นค่ะท่านจะต้องมีความอดทนอย่างไรก็ตามช่วงนี้นะคะท่านจะมีความอดทนเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะมีดาวพระเสาร์ดวงนี้เล็งลัคนาท่านค่ะ ในเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพสุภะในภพชื่อเสียงเกียรติยศสิ่งดีงามนี้เป็นเกษตราธิบดีแน่นอนเลยนะคะท่านใดที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ ท่านใดที่มีธุรกิจของตัวเองนะคะธุรกิจของท่านก็จะประสบความสำเร็จหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรืออาจจะไปดูงานต่างประเทศก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะหรือบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีบุตรนะคะบุตรก็อาจจะมีการบวชเรียนนะคะซึ่งนำมาซึ่งความภูมิใจของท่านนั่นเองค่ะ ตรงจุดนี้นะคะตรงจุดมรณะนี้นะคะเขามีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปีหกสามนะคะดาวมรณะดวงนี้นะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพโชคลาภของท่านค่ะ เขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปีหกสามแล้วก็อยู่ยาวไปเลยค่ะจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีหก ห้า เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนี้นะคะชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์จะได้มรดกนะคะเป็นโชคลาภเข้ามาค่ะก็คือไม่ต้องดิ้นรนมากก็ได้เข้ามาเองนะคะหรือในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือท่านอาจจะได้เงินจากการประกันอาจจะได้เงินจากการ เยียวยาอะไรเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะแต่ดาวดวงนี้ในเมื่อเขาอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีหกห้าใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าเขาจะโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานของชาวราศีกรกฎ แล้วก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีพศหกสิบหกเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งปีครึ่งเลยนะคะที่เขาจะเข้ามาอยู่ในภพการงานจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ดาวดวงนี้นะคะก็จะส่งผลไปถึงเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยช่วงระยะเวลานั้นท่านผู้ชมจำให้ดีๆนะคะช่วงของเวลาที่จีราบอกมันอาจจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะคะก็พยายามให้เข้าใจถ้าจำไม่ได้ก็กลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็หมายถึงว่าตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าดาวดวงนี้จะอยู่ยาวไปจนถึงประมาณตุลาคมปีหกหกเห็นไหมคะท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานและที่อยู่อาศัย ถ้าดาวดวงนี้นะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีท่านก็มีเกณฑ์จะได้รถใหม่บ้านใหม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะที่มองเห็นก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรเข้าไปอยู่ในสุภะเพราะฉะนั้นการงานที่เปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้จะต้องเป็นการงานเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และเราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวมฤตยูดวงนี้นะคะดาวมฤตยูดวงนี้เขาอยู่ตรงนี้มาเป็นเวลาหกปีแล้วนะคะเขาอยู่ตรงจุดนี้ก็คือหมายถึงการงานของชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงว่าการงานของชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีบางท่านนะคะอาจจะเคยทำอย่างหนึ่งแต่ต้องไปทำกับอีกงานอย่างหนึ่งที่ไม่คุ้นเคยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะงานตรงนี้นะคะก็จะอาจจะเป็นงานที่ลึกลับหน่อยเป็นงานวิจัยงาน ผลิตสิ่งของที่เกิดขึ้นใหม่ๆพวกเทคโนโลยีพวกอินเทอร์เน็ตพวกไอทีต่างๆนะคะอย่างเช่นทุกวันนี้ก็คืออย่างรถไฟฟ้าเห็นไหมคะปลั๊กอินถูกไหมคะที่เสียบปลั๊กด้วยไฟฟ้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะคะท่านก็ลองสังเกตดูนะคะว่าเป็นอย่างไรอยู่มาตรงจุดนี้ถึงหกปีแล้วค่ะแล้วดาวดวงนี้นะคะเมื่ออยู่ในภพการงานนะคะก็ส่งผลนะคะต่อชาวราศีกรกฎเป็นอย่างมากช่วงระยะเวลาหกปีที่ผ่านมานะคะบางท่านนะคะก็อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะได้โรคร้ายที่เข้ามาโดยที่ไม่คาดฝันเลยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะแต่ดาวดวงนี้นะคะเขาจะออกจากภพการงานมาอยู่ในภพโชคลาภในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้าแล้วเขาก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะถึงวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้า แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะโคจรกลับมาอยู่ที่ภพการงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปแล้วยังไม่ไปรับนะคะ ยังต้องกลับมาอีกก็คืออยู่ไปอีกเลยค่ะ จนถึง แปด มีนาคมปี หกสิบหก เพราะฉะนั้นวันที่ เก้า มีนาคมปีพศหกสิบหก ดาวมฤตยูดวงนี้ก็เข้ามาอยู่ในภพโชคลาภของท่าน และก็อยู่ยาวไปเลยนะคะถึง เจ็ด ปี ท่านลองนึกนะคะว่าท่าน มีดาวดวงนี้เข้ามาอยู่ใน ภพโชคลาภเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีนั้นจะส่งทั้งผลดีและผลไม่ดีนะคะ โชคลาภตรงนี้อาจจะหมายถึงโชคลาภที่ดีก็ได้ แล้วก็โชคลาภก็หมายถึงสิ่งที่เข้ามาอย่างที่เราไม่คาดคิดเราไม่ได้ลงทุนถูกไหมคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นโชคดีเสมอไปอาจจะเป็นโชคร้ายก็ได้ ช่วงนี้ก็ต้องให้สังเกตตัวเองนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยอาจจะมีโรคร้ายก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆ และในขณะเดียวกันก็อาจจะมีโชคดีเข้ามา ก็ต้องสังเกตอีกเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่พื้นฐานดวงของท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าชาวราศีกรกฎจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับนะคะ แล้วก็การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์อนาคตยังไม่เกิดนะคะ ท่านอาจจะมองอะไรภาพพจน์ยังไม่ออกนะคะ แต่ถ้าถึงเวลาแล้วท่านก็จะรู้ว่าโอเค ที่จิราพยากรณ์ไปอ๋อหมอดูทักตรงนั้นดีตรงนั้นไม่ดีท่านก็เอาตรงนั้นนะคะ มาปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ